โอเคนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นพิกเซลกันเหมือนเดิม ของเยอะนะฮะขอไอ้นี่ก่อนนะ โอเควันนี้เราก็จะ ใครอยากให้เล่นไลเรนเจอร์ก็กดหนึ่งมานะฮะย้ำอีกครั้งนะฮะใครอยากให้เล่นไลเรนเจอร์กดหนึ่ง นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นพาทัวร์ของ หรือไม่ก็ปั๊มของเบาเสียงเบาเสียงเบาเสียง ไม่เราก็ปั๊มของ lucky chest ขอเถอะขอให้ได้ปืนฉลามอยากได้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็จะ skin ไม่เอา werewolf อ๋ออย่างน้อยเราก็ได้ skin สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเราก็คือตัวอะไร อ๋อเอา lion ละกัน บอสจ๋าเราขอโทษ โอเค ให้ทายผมวันนี้ผมจะมาเล่นด่านอะไร ไม่แหมอะ โซคู ยิงผมจะเล่นอะไร ไม่ชอบ survival ที่มีซอมบี้ สตาร์ทเลยตู ด่านจังซี่ดีกว่า อะไรดีนะอะไรดี เอาด่านอะไรดีนะ ด่านอะไรดีเอ่ย อันนี้จะเหมาะกว่า ตัดสินใจละแต่เนี้ย ด่านอวกาศชอบ พอเล่นแล้วมันติดใจอีกนะฮะ น่าจะมี เสียงพัดลมกวนนะฮะ น่าจะ อึกอยู่นะฮะตอนเนี้ย ยังไงเสียงพัดลมแน่นอนนะ โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นให้มันที่สุดมีคนขอร้องมาที่โรงเรียน ไม่เอาแล้วพอ วันนี้ละกัน ให้หมดแหละมา ใช้ Lion King อะ Lion King จะปกหน้ามันเลยดู Lion King เหรอ ผมตายเพราะถูกคนบ้ายิง เอ้ย อ้า ไลออนแมน โอ้ อ้า โอ้ยมันชนะ เร็วนะ โอ้ จังซี่มันต้องถอนนะ หมด เย้ชนะ นี่เป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งที่อะไรไม่รู้นะฮะ แต่เราก็ชนะสักที เย้เย้พ่องมึงตายเหรอ พ่องมึงเหรอ ฮะ <coughs> วันนี้เราก็จะมา เขาเรียกว่า เออเถอะ ให้ก็ดูคลิปกันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าคืออะไร คลิปจังใสเนี่ย ผมจะบอกว่า Say you goodbye now.